สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมงาน Thailand Coffee Fest 2025 นะครับ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม กรกฎาคม ที่ Impact เมืองทองนะครับ ที่ Hall ห้า นะครับ ถึง Hall แปด นะครับ ด้วยคอนเซปต์ของปีนี้นะครับ คือ Drink Better Coffee นะครับ เรามาดื่มกาแฟที่ดีกว่ากันนะครับ ทีนี้เนื่องจากในมุมมองช่องผมเนี่ยจะเป็นพวกรีวิวอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าปีนี้มีอุปกรณ์อะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจนะครับ และอาจจะมีรวมไปถึงอุปกรณ์ที่เคยออกมาแล้วในช่วงปีที่ผ่านมาและผมยังไม่เคยพูดถึงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามีตัวไหนน่าสนใจ แล้วก็อาจจะมีเมล็ดนะครับ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์อื่นๆ เสริมประกอบด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าปีนี้มีอะไรบ้างครับ นี่เราเข้ามาในงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าปีนี้มีเครื่องชงกาแฟตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับ เทรนด์ของปีนี้มันก็จะเป็นเทรนด์ที่แบบ เครื่องที่เน้นว่าเล่นโปรไฟล์ได้ควบคุมต่างๆได้แบบดิจิตอลมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันด้วย เรามาอยู่ที่บูธ wendougee นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องรุ่นใหม่ที่กำลังจะออกมานะครับ ชื่อว่า Lita นะครับ เป็นคล้ายๆกับตัว Data ที่ผมเคยรีวิวไป แต่ว่าจะเป็นตัวที่เล็กลงนะครับ คุณสมบัติเนี่ยแทบจะไม่เล็กลงเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงครับตัวนี้ โอเคครับ นี่เรามาอยู่ที่เครื่อง Lita นะครับ จะเห็นว่าขนาดมันเล็กกระทัดรัดลงนะครับ แล้วก็มีจอการใช้งานเหมือนกับรุ่นพี่ Data เลยนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างที่มันต่างกับ Data ไอ้เท่าที่ผมเห็นเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยก็ดูคล้ายกับตัว Data เลย แทบจะเหมือนกันเลยเนี่ย
ได้
จริงๆมันใช้แทนกันเลยได้ไหมครับซอฟต์แวร์ตัวนี้
อืมใช้แทนกันได้ครับ มันใช้ตัวซอฟต์แวร์ตัวเดียวกันแอปพลิเคชันเดียวกันครับผม
อ่า อ๋อ อืม
ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันที่ทาง wendougee ครับเขา เพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยเพิ่งลงวันนี้ใหม่ๆเลยครับ
โอเค โอเค
แล้วก็เราสามารถปรับตั้งโปรไฟล์เนี่ยแก้ไขได้เหมือนกับตัว Data เลยครับ ก็สามารถเล่นเป็น
เอ่อ
stage ได้เหมือนกัน
เป็น stage ได้เลยยี่สิบ stage
ใช่ใช่ครับ
เล่น flow เล่น pressure ได้หมด
ใช่ครับ ซึ่งตัวเนี้ย
โอเค
ปั๊มภายในครับเขาจะเป็นตัว Electric Vibration Pump ซึ่งเป็นเทคโนโลยีของ wendougee เอง
อ๋อเป็นไวเป็นปั๊มสั่น ครับ
ที่ทำให้ปั๊มสั่นเนี่ยสามารถ ปรับ pressure ได้
โอเค
ถ้าปั๊ม Vibration ปกติมันจะไม่สามารถทำ pressure ได้ใช่ไหมครับตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของตัว
โอเค
wendougee เขาครับ
โอเค
ที่ทำให้สามารถปรับ pressure ได้นะฮะ
อือหือ
เราฟังก์ชันการใช้งานทั่วไปเนี่ยจะเหมือนกับตัว Data เลย
โอเค
แล้วก็จะมีโหมดที่พิเศษขึ้นนะครับ ก็คือเป็น Easy Mode
โอเค
ของตัวเครื่องครับ อ่ะตัว Easy Mode เนี่ย เราสามารถเลือกเป็นโปรไฟล์ที่เราเซตไว้ได้
อืม
หรือจะไปดึงโปรไฟล์เข้ามาใช้ได้เลย
โอเค อ่า โอเค
เราก็แค่แบบจิ้มกดปุ๊บมันก็จะ run โปรไฟล์นั้นให้เลย
ก็เป็นเครื่องที่น่าสนใจ เดี๋ยวตรงนี้มีจอให้ด้วย มันสามารถดูโชว์อุณหภูมิโชว์อะไรขึ้นมาตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ เวลาชงปุ๊บมันจะมีอุณหภูมิบอก
โอเค
แล้วก็มี pressure บอก
อ่า
ผมลองกด
อ๋อ โอเคก็ขึ้นมา
อันนี้โชว์ว่าเป็น manual
นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเห็นนะ ที่หัวกรุ๊ปตรงเนี้ย หัวชงตรงเนี้ย มันจะมีอยู่ สาม ปุ่ม มันจะมีปุ่ม Steam
ใช่ครับ
ปุ่ม Manual Flow กับปุ่ม Manual Pressure ถ้าเรากดอันนี้ก็จะเป็น Steam อ่าเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
และอันนี้เป็น Flow ถ้าเรากดค้างไว้
กดค้างครับ
มันก็จะเริ่มเป็น Flow เราก็สามารถคุมตรงนี้ได้ว่า Flow หนึ่ง สอง สาม มันมีตัวเลขขึ้น จะหยุดก็กดหยุด อันนี้เป็นแบบ Manual Pressure เรากดค้างปุ๊บเริ่ม มันก็จะเริ่มว่ากี่บาร์ก็บอกไป หนึ่ง สอง สาม หรือเป็น เก้า เป็น แปด มันเป็นจุดที่ทำให้เล่น Manual แบบสะดวกขึ้นไปอีกนะ เพราะเรากดตรงนี้ได้เลย
ใช่ครับ
คุณสมบัติแบบนี้นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
อ่าในงานนี้ไม่เกินแปดหมื่นครับ น่าจะประมาณเจ็ดหมื่นเก้า
เจ็ดหมื่นเก้า ใช่ไหม โอ้โห สเปคนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ใครสนใจนะครับ มาจองซื้อในงานได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ และในงานนะครับ เครื่องนี้นะครับ S Dragon หัวเดียวนะครับ ราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ที่ผมให้มาดูเครื่องนี้เนี่ย เพราะว่าหลังไมค์เนี่ยมีคนถามผมเยอะมากว่าอยากเปิดร้านงบไม่เกินแสนเนี่ย เครื่องตัวไหน ซึ่งพองบไม่เกินแสนผมก็จะแบบว่ามันยังไม่มีตัวที่ถูกใจจริงๆอ่ะ เพราะว่าสำหรับเปิดร้านเนี่ยมันก็ต้องรองรับการใช้งานที่ค่อนข้างหลายร้อยแก้วต่อวันได้ใช่ไหม ตัวนี้นะครับตอบโจทย์เลยผมว่า เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มาลองดูได้ครับในงานสำหรับใครที่สนใจที่จะเปิดร้านนะ เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูบูธต่อไปได้เลยครับ โอเค ที่นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่ที่บูธของ wpm นะครับ จะมาดูเครื่องชงกาแฟตัวล่าสุดนะครับ wpm Primus นะครับ Primus Primus อะไรเงี้ย แล้วแต่จะเรียกแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเครื่องนี้นะครับ มีความน่าสนใจตรงไหนบ้าง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่เครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเครื่องนี้ผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดลึกอะไรนะครับ จะมีพูดให้ฟังฟังก์ชันคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ เราจะเห็นหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ก้านโยกตรงนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือปุ่มกดน้ำร้อน อันนี้ปุ่มสกัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง เราไปดูที่เมนู อ่ะ เราตั้งอุณหภูมินะครับ ตรงนี้ อ่ะ นี่คืออุณหภูมิเราก็เลือกได้ระหว่าง แปดสิบแปด โอ้ ลงมาได้ถึงแบบต่ำมากเลยนะครับ โอเค เราตั้งไว้ที่สมมติว่า เก้าสิบสอง อ่ะ เหมือนเดิมแล้วกัน มีโหมด manual semi auto โหมด auto อ่ะ ผมอธิบายให้ดูบนๆไม่กี่โหมดนี้แล้วกันนะครับ manual เนี่ย ก็คือเราสกัด manual โดยใช้ก้านโยกอันนี้ อ่ะ ถ้าเราเริ่มนะครับ เราโยกมาเลย อ่ะ มันจะบอกว่า target เนี่ย ที่ตั้งไว้กี่บาร์นะ แล้วก็เลื่อนไปมันจะค่อยๆขึ้นไป flow ตอนนี้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรามีกาแฟอยู่มันก็จะบอกแรงดันสกัด ว่ามันสกัดจริง ๆ อยู่ที่กี่บาร์นะครับ แล้วก็สมมติว่าเราเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แบบ manual แบบนี้โยกได้แบบนี้เลยนะครับ เป็น manual อ่ะสมมติจบช็อตเราปิด พอปิดแล้วเนี่ยเราสามารถ save shot นี้ได้ด้วยนะครับ เรากดเนี่ยเราก็ save shot ชื่อช็อตไปเลย ถ้าเราชิมแล้วชอบนะ อยาก save ก็ save ได้เลยนะครับอ่ะหรือจะเป็นโหมด semi auto นะครับ เราจะเป็นแบบสี่ stage นะครับ อย่างเช่นเริ่มที่ สอง บาร์ไปที่ เก้า บาร์มาที่ สาม บาร์ไปที่ ห้า บาร์ยังไงก็ได้อ่ะสมมุติเราเริ่มอ่านี่คือ stage แรก เราจะไป stage ต่อไปแล้วก็แค่กดหน้าจอนี้อ่านี่ไป stage สองอ่าแล้วก็ next stage ไปเรื่อยหรือถ้าเราหยุดแล้วพอใจแล้วก็กดหยุด มันก็หยุดนะครับ ซึ่งการใช้งานละเอียดเนี่ยเดี๋ยวตอนที่รีวิวจริงเดี๋ยวผมจะอธิบายละเอียดให้ฟังนะครับ ตอนนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน แต่ที่แน่ๆเครื่องนี้นะครับเวลาทำงานนะครับ บอกเลยเป็นเกียร์ปั๊มที่เงียบมากครับ คุณแทบไม่ได้ยินเสียงปั๊มทำงานเลยนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับในงานนี้มาดูในงานได้ ราคานะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาท รีบมาก่อนจะหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ตัวต่อไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาอยู่ที่เครื่องของยี่ห้อ Deep Brew นะครับ จะเห็นว่าเทรนด์ตอนนี้เครื่องก็จะเป็นแบบเล็กกระทัดรัดมีจอให้ใช้งานแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่าเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นฟังก์ชันเป็นช็อตที่เรา save ไว้เป็นโปรไฟล์แต่ละโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับอ่าสมมติว่าเราตั้งค่า อันนี้เราเปลี่ยนภาษาได้อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเป็นภาษาอังกฤษ จริงๆมีภาษาไทยด้วยอ่ะผมมานี้แล้วกัน สมมุติว่าเรามาที่ Service Menu แล้วเป็น Beverage Setting นะครับ ก็คือว่าเราจะตั้งค่าช็อตของเรานะครับ เครื่องนี้สามารถตั้งได้ถึง ห้า stage นะครับ ห้า stage ในในแต่ละ stage เนี่ยสามารถตั้ง pressure ได้ว่าเราจะเอา pressure เท่าไหร่แรงดันกี่บาร์นะครับตั้งไปเลย ปริมาณกี่ มล. ในแต่ละ stage นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยสมมุติว่าเราตั้งน้ำให้มันประมาณหนึ่งเนี่ยสมมติผมตั้งให้ดูก่อนแล้วกันนะครับประมาณนี้ เราจะเห็นว่าแต่ละ stage นะครับเราสามารถปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับระบบทำความร้อนของเขาเนี่ยเป็นเทคโนโลยีของ flow through meter นะครับ ก็คือสามารถทำความร้อนได้แบบ real time เราสามารถขึ้นและลงได้เลยนะครับ เป็นเทคโนโลยีของทางยุโรปเขานะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องนี้นะครับสามารถปรับอุณหภูมิระหว่าง stage ได้อ่ะผมให้ดูนะครับอ่ะลงมา แปดสิบห้า ตรงนี้ขึ้นไปอ่ะมันมันปรับได้นะครับ และเพิ่มได้ถึง ห้า stage นะครับ แล้วก็ save ก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ ส่วนนอกนั้นนะครับก็จะมีฟังก์ชัน steam นมอะไรต่างๆเนี่ยก็มีอยู่แล้วปกติ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะว่าเครื่องนี้ถือว่าทำได้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ราคาในงานตอนนี้นะครับลดอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็มาดูในงานได้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยครับ ทีนี้เรามาอยู่ที่บูธของ Peaberry ไทยนะครับ ทีนี้เราจะมาดูเครื่องชงตัวนี้นะครับ จริงๆ เครื่องชงตัวนี้มันออกมาเป็นปีๆแล้วล่ะ
ใช่
แต่ว่ายังไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่ แต่จริงๆ ตัวนี้มันมีความน่าสนใจหลายอย่างนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนิดนึงว่าตัวนี้มันมีความสามารถอะไรยังไงบ้างนะครับ
เครื่องเนี้ยครับมันสามารถเล่นเอ่อ pressure profile ได้
อ่ะ โอเค
แล้วก็ตัว temperature profile ได้ก็คือมันสามารถเซตอุณหภูมิได้
โอเค
ในแต่ละช่วงของการสกัดได้เลย
อ่าเซตอุณหภูมิระหว่าง
ให้เซตอุณหภูมิให้มันแตกต่างกัน
แตกต่างกันได้ด้วยอ่าจุดเด่น
ในแต่ละช่วงของการสกัดแล้วก็แรงดันในแต่ละช่วงได้
โอเค
ใช่แล้วก็มันสามารถเซตโปรไฟล์ได้อะครับได้สูงสุดเป็นหลักร้อยเลย
โอเค
ใช่แต่ว่ามันสามารถเซตให้มาโชว์ที่หน้าจอได้สูงสุดที่สิบแปด
โอเค แล้วตัวนี้ระบบทำความร้อนเป็นแบบไหนครับ
ระบบทำความร้อนจริงๆเขาเรียกว่าเอ่อ induction ครับ
Induction ใช่ไหม
induction คือมันคือการ
แทบจะทันที
ใช่ครับก็คือมันจะไม่มีหม้อต้มเลยมันเวลาเรากดปุ๊บมันก็จะเป็นท่อน้ำวิ่งตรงกลางตัวทำความร้อนครับ
โอเค โอเค มันถึงเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถเปลี่ยนอุณหภูมิได้
ใช่
นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอนิดนึงนะว่ามีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับ
ปุ่มตัวที่หัวตัวเนี้ยครับก็คือมันจะเป็นสำหรับกดสั่งการก็คือสั่งชง
โอเค
อย่างตอนนี้มันขึ้น ready คือพร้อมที่จะชงละก็กดชงได้เลยนะครับมันก็จะสกัดออกมาตามที่เราตั้งไว้ของโปรไฟล์นั้น
โอเค โอเค โอเค
ใช่
แต่มันจะรออุณหภูมิไม่ถึงก่อน แล้วมันค่อยปล่อยน้ำ
ใช่ก็คือ
โอเค
มันมันเนื่องจากมันไม่มีหม้อต้มมันจะมีน้ำที่มัน
โอเค
standby อยู่ประมาณห้าสิบหกสิบองศาประมาณนี้
โอเค
ก็คือเวลาเราสั่งปุ๊บสมมติเราเซตไว้ที่เก้าสิบห้าอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำความร้อนแล้วก็เอาน้ำมาออกมา
อ๋ออันนี้ก็เริ่มแล้ว โอเค อ่าโอเค
คือถ้าน้ำยังไม่ถึงอุณหภูมิที่ตั้งอ่ะมันจะไม่ออก
โอเค และการตั้งค่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองดูคร่าวๆนิดนึง
ใช่ การตั้งค่าก็คืออย่างตัวนี้ครับเวลาเราจะเข้าไปเซตนะครับก็คือกดค้าง
อ่าโอเค โอเค อ่าโอเค
เข้าไปที่ recipe เข้าไปตัวที่มันโชว์ recipe ใช่ครับ
โชว์ recipe อ๋อ เราก็เลือกได้
แล้วก็เลือกได้ อันนี้เซตไว้อยู่ประมาณหก
โอเค อ่ะ ลองโชว์ดูสักอันหนึ่งก็ได้ครับ
สมมุติจะเข้าไปเซตเอ่อตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะเลือกได้ pressure profile
หรือ temperature profile
ใช่ pressure profile มันก็จะได้ตั้งแต่ช่วง Pre เลย Pre infusion
กี่บาร์
ปริมาณน้ำเท่าไหร่ แรงดันเท่าไหร่
อืม
ใช่ แล้วก็ช่วง
โอเค
ramp up ramp up จะต้องการปริมาณน้ำเท่าไหร่ครับเวลาปรับมันจะปรับได้เลย แล้วก็กราฟมันจะปรับให้ real time
โอเค
แล้วก็ช่วงสกัดอยู่ที่เก้าบาร์
แล้วก็ช่วงโพสต์
แล้วก็ ramp down
อ่า โอเค
ใช่ครับ
แต่ทีนี้ข้อดีของมันอีกอย่างคือมันจะเป็นโมดูลแยก ถ้าเราจะทำแค่กาแฟแล้วก็ซื้อเฉพาะตัวทำกาแฟ ถ้าเราอยากได้นมก็ค่อยไปซื้อโมดูลนมเพิ่มเติม
ใช่
อ่ะ มาดูโมดูลนมกันแล้วกันครับ อ่ะ ตรงนี้เอาพูดคร่าวๆแล้วกันนะครับ มันก็จะสามารถตั้งค่าโฟมได้แบบละเอียดมาก
ใช่ก็คือตัวนี้มันสามารถใส่นมได้จริงๆมันใส่ได้สองสองประเภทก็คืออย่าง นมวัวกับนมทางเลือก
โอเค
ก็จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอ หลักๆมันจะมีอยู่แค่สองสองโหมดครับ ก็คืออุณหภูมิกับ
โอเค
ความหนาแน่นของโฟม
ความหนาแน่นของโฟม
ใช่ ก็คือเลือกเป็นเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเค ออกมาคือเป๊ะเลย พร้อมใช้งานทันที
ใช่อย่างเงี้ยครับอันนี้เรา
อุณหภูมิได้โฟมได้
กดไว้แล้วคือตามที่เราตั้งแล้วก็ไปเทลาเต้อาร์ตได้เลย
โอเคก็ทำให้ โอ้ใช้งานง่ายอ่ะ
ใช่
ประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกเครื่องหนึ่งของบูธนี้นะครับ เป็นเครื่อง slayer อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเลยครับ โอเค เครื่องนี้นะครับเป็น slayer Steam Single นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบมีแต่ สอง หัว ก็เพิ่งออกใหม่มาเป็นรุ่นที่เป็นหัวเดียวนะครับ ก็จะเหมาะกับ Home Use มากขึ้น ตัวนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวมารอดูรีวิวหลังงานแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว Fully Automatic ของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องแบบ fully automatic กันบ้างนะครับ ปกติช่องผมก็จะไม่ได้รีวิวอะไรที่เป็นแบบนี้ อ่ะโอเค แนะนำเลยครับตัวนี้
อ่าตัวนี้ครับมันเป็น fully automatic ที่ค่อนข้าง high end นิดนึง
อ่าครับ
ตัวนี้มันเป็นแบรนด์ใหม่ครับ ชื่อแบรนด์คาเย่
อ่า
ใช่ มันสามารถใส่เมล็ดกาแฟได้สองถึงสามเมล็ดเลย
โอเค
มันจะมีโถแยกครับผม
อ่า
ซึ่งจุดเด่นของมันจริงๆอ่ะ ตัวนี้มัน สามารถสกัดออกมาได้เทียบเท่ากับเครื่อง espresso เครื่องใหญ่ๆเลย ก็คือถ้าแบบ
ใช่
blind test อย่างเงี้ยครับไม่ไม่จะไม่รู้เลยว่าตัวไหน
ใช่
อ่า
เพราะจริงตัวเนี้ยผมมาดูแล้วฟังก์ชันการปรับของมันในแต่ละการสกัดเนี่ย ถือว่าทำได้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ จนแบบว่า
ใช่เพราะว่า
เฮ้ย automatic มันทำได้อย่างนี้แล้วเหรอ เดี๋ยวนี้อ่ะผมก็เลยต้องมาแนะนำกันนิดนึง
ใช่ครับ ใช่เพราะในในในตัวเครื่องมันอ่ะมันจะมีตาชั่งด้วย มันสามารถบดกาแฟได้สูงสุดอ่ะยี่สิบสี่กรัมเลยซึ่งมัน
อ่า
บดออกมาได้ค่อนข้างเสถียร
อืม โอเค
ใช่ครับ
แล้วผมชอบตรงที่ว่ามันใส่เมล็ดแบบเมล็ดคั่วกลางคั่วเข้มคั่วอ่อนมันสามารถแยกแล้วเรา
อ่าใช่แล้วก็ แยกได้เลย
เราสามารถแยกอย่างนี้ได้
แล้วก็ตั้งชื่อตั้งโปรไฟล์ให้มันได้
อ่าเดี๋ยวแล้วมันจะมีเมนูนมมันสามารถผสมนมเข้ามาให้เราได้ด้วย
ใช่ นมมันจะมีสองแบบครับเราจะ steam เองก็ได้มันจะมีก้าน steam มาให้คือตัวนี้แล้วก็
โอเค
ให้กดจากเครื่องก็ได้ครับ
อ่า
ใช่ก็คือจะมีโหมด กด milk foam หรือว่า steam เอง
โอเค
ใช่
ที่เรามาดูฟังก์ชันการสกัดกาแฟที่เขาว่ามันมี อะไรที่มันละเอียดอะไรนั้นบ้าง
อ่าฟังก์ชันจริงๆมันจะมีตัวฟังก์ชันหนึ่งที่เรียกว่า
อ่า
ซี แอล เอส อะครับตัวของตัวเครื่องก็คือตัวเนี้ยมันจะ adjust ให้เรา auto เลยเราแค่ใส่ เวลาที่เราต้องการกับปริมาณกาแฟที่เราต้องการยกตัวอย่างเช่นเราต้องการกาแฟ สิบแปด กรัมสกัดออกมาที่ ยี่สิบหก วิอย่างเงี้ยครับ เครื่องมันก็จะคำนวณออกมาให้เราเลยแล้วก็สกัดออกมาให้เราเลยว่าเวลาเท่าเนี้ยกับปริมาณกาแฟเท่าเนี้ยมันจะออกมาได้ประมาณไหน
อ่า โอเคก็อ่านเดี๋ยวลองกดเข้าไปดูได้ไหมครับ
ใช่ อ๋อถ้ากดเข้าไปดูจะเข้าไป setting ในเมนูครับผม
อ๋อมันต้องมี password
ใช่ใช่
โอเค แต่จริงๆเนี่ยตัวนี้ถ้าสนใจมาลองดูได้ เพราะว่าผมดูมาแล้วล่ะเมื่อกี้การปรับของเขาเนี่ยสามารถเลือกกาแฟกี่กรัมเลือกสกัดเลือกอะไรเวลามันทำได้ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็ชิมดูแล้วเนี่ยผมถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็ตัวนี้สำหรับใครที่เป็นประเภทโรงแรมร้านอาหารที่แบบลูกค้าเยอะให้กดเองเนี่ยตัวนี้ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ เครื่องนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องต่อไปเลยแล้วกันครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับ อ่าเรามาอยู่ที่บูธของ beno นะครับ ตอนนี้จะเป็นเครื่องชงกาแฟรุ่นใหม่นะครับ เป็น beno รุ่นพิคโคโลซึ่งตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูรีวิวหลังงานนะครับ ตัวนี้ผมจะมีรีวิวด้วยนะครับ ตัวนี้ราคาประมาณสัก สามหมื่น ต้นๆนะครับ ถ้าสนใจก็มาดูในงานได้ สีขาวมินิมอลเงาเงาสเปคต่างๆ เดี๋ยวรอชมหลังงานรีวิวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเครื่องต่อไปเลย นี่นะครับเราอยู่ที่บูธของ Worldwide Coffee นะครับ ตัวนี้นะครับ cosmo titan ตัวนี้เดี๋ยวก็รอดูรีวิวเหมือนกันนะครับ หลังงานเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ข้อดีก็คือเป็น Rotary Pump นะครับ แล้วก็ Dual Boiler ก้าน steam ตัวนี้นะครับ เราสามารถตั้งอุณหภูมิให้หยุดเมื่อถึงอุณหภูมิที่ต้องการได้ด้วยนะครับ ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งเราสามารถจะเติมน้ำข้างหลัง หรือว่าจะต่อน้ำตรงก็ได้ด้วยนะครับ มันเลือกได้ รอดูแล้วกันครับ หลังงานนี้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บูธของบอนกาแฟนะครับ ผมมาให้ดูเครื่องบดตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น La Marzocco Swan ราคานะครับอยู่ที่ สองแสน บาทนะครับ ราคาในงานลด ห้าเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท เป็นเฟือง conical burr แปดสิบสาม มิลของ La Marzocco นะครับ ปรับรอบได้ เมื่อเช้าผมมาชิมช็อตแล้ว คู่กับ Strada X ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าหวานติดลิ้นเลย ก็ตัวนี้ถ้าใครสนใจอยากลองชิมนะครับ มาลองชิมในงานได้อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ เป็นตัวราคาย่อมเยาบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูเครื่องบดที่ราคาย่อมเยากันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่งออกใหม่ในงานนี้เลยนะครับ จะเป็นของ Eureka Pizza นะครับ เป็นเฟือง flat burr หกสิบห้า มิล จุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ ก็คือว่านี่ให้ดูครับ มอเตอร์รับประกัน สิบ ปีนะครับ เขามั่นใจในมอเตอร์มากเพราะว่าเป็นมอเตอร์จากอิตาลีทุกอย่างเป็นอิตาลีแท้ๆ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ถ้าสนใจก็มาดูในงานได้นะครับ ตัวนี้เพิ่งออกใหม่เลย ส่วนอันนี้นะเป็นเฟือง หกสิบห้า มิลที่จะใช้กับเครื่องบดอย่างอะตอมที่ผมจะมีรีวิวตามมานะครับ จะเป็นเฟือง diamond มีหลายตัวให้เลือกนะครับ ผมมีทุกตัวเดี๋ยวรอดูรีวิวได้แต่ว่าแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับบูธ Mischief นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องบดที่น่าสนใจเป็นเฟือง conical burr สองชั้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูรีวิวหลังงานเหมือนกันนะครับตัวนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อไปเลย ทีนี้นะครับเรามาดูเรื่องเมล็ดกาแฟบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นบูธ Coffee Around the World นะครับ จะรวมเมล็ดกาแฟของทุกทั่วมุมโลกนะครับ หลายประเทศเลยนะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูได้ว่ามีประเทศอะไรบ้างนะครับ ถ้ามาในงานทุกครั้งเนี่ยเมล็ดผมพลาดไม่ได้ก็คือเมล็ดของ Beans Looker นะครับ ปีนี้นะครับก็คือพิเศษตรงที่ว่าคุณลิสเนี่ยจะเป็นตัวแทนนำเข้าของเครื่องบด
ค่ะ
FM Grinder ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น FM Grinder ตัว ร้อยยี่สิบ มิล Flat Burr ที่ผมรีวิวไปแล้ว กับโยดะนะครับโยดะร้อยที่ผมเพิ่งปล่อยรีวิวไปเหมือนกันนะครับ ก็ถ้าสนใจเมล็ดดีๆนะครับ ตามมาได้เลยครับ รับรองไม่ผิดหวังแล้วก็เครื่องบดด้วยนะครับ
มีโปร
FM Grinder นี่ก็ถือว่าเป็นเครื่องบดที่ดีดีเลยตัวหนึ่งนะครับ
ใช่
ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปพาชมงานในปีนี้ จริงๆ คือมีอะไรให้ดูเยอะกว่านี้มากๆนะครับ ทั้งกิจกรรมงานแข่งกิจกรรมของบูธต่างๆนะครับ แต่ถ้าให้พูดจนหมดเนี่ยเกรงว่าคลิปจะยาวหลายชั่วโมง เอาเป็นว่าคลิปชมงานแนวผมเนี่ยจะเน้นพาดูอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ซึ่งปีนี้ก็จะมีเครื่องชงหลายเครื่องหน่อยที่น่าสนใจนะครับ เราจะเห็นเทรนด์ของเครื่อง Home Use นะครับที่จะเริ่มไปแนวทางที่ล้ำมากขึ้น เช่นเล่น Pressure Profile ได้ สกัดได้หลาย stage นะครับ แล้วก็ราคานะครับเริ่มจับต้องได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมว่าแนวโน้มหลายปีจากนี้ไปนะครับก็จะมาแนวประมาณนี้แหละครับ ส่วนเครื่องบดกาแฟนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นในราคาที่ค่อยๆถูกลง แล้วก็อย่าลืมนะครับต้องให้ความสำคัญกับเมล็ดด้วย ถ้าอุปกรณ์ดีเนี่ยแต่ว่าเมล็ดไม่ดีมันก็จบนะครับ มากันเลยครับงานนี้เมล็ดดีๆเพียบเลยครับ ก็แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ